คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชค พารวยสวัสดีสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก FC พี่น้องนะครับ มาชมนะครับสูตรเจาะนะครับเลข3ตัวหลังนะครับของลอตเตอรี่นะครับผมในงวดวันที่1นะครับ กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสูตรนะครับเจาะ3ตัวหลังนะครับ ในงวดวันที่1นะครับผมสำหรับ3ตัวหน้านะครับแอดมินก็จะลงให้คลิปต่อๆไปนะครับถ้าลงทันนะครับแล้วก็2ตัวล่างนะครับแล้วก็2ตัวบนแล้วก็3ตัวตรงนะครับผมแอดมินก็จะมาบอกสูตรเจาะนะครับผมพี่น้องก็สามารถทำไปพร้อมกันกับแอดมินได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับสูตรเจาะนะครับ3ตัวหลังนะครับก็มาชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมง่ายๆเลยนะครับผมทำไปตามแอดมินก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแอดมินก็จะย้อนหลังให้เพียงดูเพียงแค่1งวดนะครับก็มาดูนะครับในงวดวันที่นะครับผมแอดมินก็จะเจาะให้ดูนะครับ วันที่1มิถุนายนนะครับเลขท้าย3ตัวหลังนะครับ987นะครับผม987นะครับนี่นะครับ987 372นะครับเลขล่างออก45นะครับเลข3ตัวหน้าออก620แล้วก็193นะครับ สำหรับเลข6ตัวนะครับ292 972นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะทำเจาะสูตรง่ายๆก่อนนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรเจาะนะครับ ครับผมเลขเจาะตามสูตรนะครับก็จะเอา1กับ3นะครับเป็นที่ตั้งนะครับผมก็ทำไปพร้อมกับแอดมินได้เลยนะครับ สูตรเจาะง่ายๆนะครับผมก็จะได้2นะครับเอาหลักหน่วยนะครับ เอาหลักหน่วยมาตั้งนะครับ หลักหน่วยนะครับ2บวก1นะครับ เท่ากับ3นะครับ ได้3นะครับ เราก็จะวงกลมไว้นะครับอันนี้สูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับเลขท้าย3ตัวนะครับ เราก็จะวงกลมตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอา3นะครับเอา3มาเป็นตัวตั้งนะครับ3บวก3นะครับเท่ากับ6นะครับได้6นะครับ นี่นะครับ ทำไปตามแอดมินได้เลยนะครับก็วงกลมไว้นะครับ แล้วก็เอา6มาบวก1นะครับ แอดมินก็จะเอาปากกาสีนะครับวงกลมไว้นะครับ ได้6นะครับ6มาเป็นตัวตั้งนะครับบวกกับตัว1นะครับเป็นสูตรนะครับก็จะได้อยู่ที่7นะครับ นี่นะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ทำไปตามสูตรนี้เลยนะครับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเลขเด่นก็จะมีนะครับ เลขเด่นที่ได้นะครับก็จะมี3นะครับ โอ้ยโทษภัยน้ำ6เอา6ก่อนนะครับ 6xx นะครับ แล้วก็ 3xx นะครับแล้วก็ 7xx นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับสูตรเจาะนะครับผมสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ6ในงวดมันก็จะมาออกนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับผมเลขท้าย3ตัวนะครับหลังก็จะมี477 688นะครับเราก็มาดูสูตรเราเจาะได้นะครับผม นะครับนี่นะครับได้6มา6มานะครับได้688นะครับ สำหรับเจาะเม็ดเดียวนะครับมานะครับผมสูตรนี้ง่ายๆนะครับผมทำตามแอดมินได้เลยนะครับ6มานะครับแล้วก็3 3ก็ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมสูตรสำหรับสูตรนี้7มานะครับผม เลขท้ายนะครับ เลขท้ายล้วนๆนะครับไม่เกี่ยวกับเลขหน้านะครับไม่เกี่ยวกับเลข3ตัวนะครับท้ายล้วนๆนะครับหลังล้วนๆนะครับนี่นะครับ เลขหลัง3ตัวลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้องเป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นสูตรเจาะนะครับจากทางช่องนะครับ สำหรับงวดวันที่1นะครับ กรกฎานะครับแอดมินก็จะมาวางสูตรเจาะให้นะครับก็จะทำไปตามนะครับ ทำไปตามแอดมินได้เลยนะครับ สูตรเจาะนะครับผมพี่น้องก็จะมีนะครับ ผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมพี่น้องก็เข้านะครับนี่นะครับ7มานะครับ แล้วก็7กับ6นะครับ6มา7มานะครับ สำหรับสูตรเจาะวิ่งนะครับเม็ดเดียวนะครับ สำหรับ2ตัว3ตัวนะครับแอดมินก็จะทยอยลงให้นะครับถ้าลงทันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราก็จะทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็จะเอาหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับหลักหน่วยนะครับตัวนี้ก็หลักหน่วยทำไปตามสูตรเลยนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็จะได้8นะครับ แอดมินปากกาผิดนะครับเนาะ แอดมินเอาปากกานี้นะครับได้8นะครับ8บวก1นะครับได้9นะครับ เอา9มาเป็นตัวตั้งนะครับผมเอา9มาเป็นตัวตั้งนะครับ เอา9มาเป็นตัวตั้งนะครับ 9บวก3ได้11นะครับ เราเอาหลักหน่วยนะครับไม่เราไม่ต้องเอา11นะครับเอาหลักหน่วยคือ แอดมินจะวงกลมไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ได้9นะครับ9บวก3ได้12นะครับ9บวก3ได้12แอดมินก็หลงลืมๆนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับ9บวก3ได้12นะครับ แล้วจะมีพี่น้องว่าบางท่านว่า9บวก3บ้านไหนได้11นะครับได้12นะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับ ได้12นะครับแอดมินก็จะวงกลมไว้ให้นะครับ สำหรับ นี้ก็เอามาบวกกับตัวตั้งเรานะครับ2บวก1นะครับได้3นะครับนี่เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นชุด นะครับหลังล้วนๆนะครับเม็ดเดียวหลังล้วนๆนะครับนี่นะครับ ในงวดวันที่นะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับเลขเด่นนะครับก็จะได้เลข9นะครับ 9xx นะครับผมสำหรับเลขท้ายนะครับก็ได้ 2xx นะครับผม แล้วก็ 3xx นะครับสำหรับสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมนี่นะครับคือ1กรกฎาคมนะครับ ตัวเด่นนะครับแอดมินก็จะ ตีกรอบไว้ให้นะครับ 9xx นะครับ 2xx นะครับผม ตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับสำหรับชุด3ตัว2ตัวแอดมินจะทยอยลงให้นะครับผม ในงวดวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเอาสูตร3ตัวนะครับง่ายๆนะครับแจกสูตรนะครับผมพี่น้องทำไปตามสูตรนะครับก็เข้านะครับผม ก็ตามสถิติเข้านะครับผมเจาะนะครับผมพี่น้อง6นะครับมานะครับ7มานะครับสูตรง่ายๆแจกฟรีนะครับสำหรับเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวนะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผมนะครับ เลขท้าย3ตัวงวดนี้ก็ได้เด่นก็มี9มี2มี7นะครับสำหรับตัวนี้ก็ทำไปตามสูตรที่แอดมิน วางไว้ให้เลยนะครับ ผมสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กับตัวเลขแนวทางสูตรเจาะหวยลอตเตอรี่นะครับผมนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับผม นะครับท้ายล่างล้วนๆนะครับผม หลังล้วนๆนะครับผม หลังล้วนๆนะครับไม่เกี่ยวกับเลขหน้านะครับผมสำหรับเลขหน้าแอดมินจะเจาะให้นะครับในวันถัดไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้เฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ